ครับคุณป๋า
เสี่ยสวัสดีครับ เสี่ยครับ
ครับ
ห้าแสนเนี่ยมัน
หกแสนหกแสนสี่
หกแสนสี่
ไอ้ห้าแสนหกห้าแสนหก
ที่ออกข่าวเนี่ย
ครับครับ
หกแสนสี่แสนเนี่ยมัน
ห้าแสนหกครับ
มันคุ้มไหมครับ
หมดเลย
ถ้าพูดถึงความคุ้ม
เพื่อชาตินะครับเนี่ยผมเปิดเปิงเพื่อชาติเลยนะ
เพื่อชาติ ถ้าเจอเจออีกทีบอกผมด้วยนะ
ครับ
เราค่อยๆนะค่อยๆนะ
เอาเบอร์เลยไหมครับเอาเบอร์เอาค่อยๆนะ
โรยเตรียมเกลือไปด้วยนะพริกไปด้วยนะ ผมว่า
เล่นของแสบเหรอ
ไม่ไม่ใช่เอาไปปรุงอาหารไง
อ๋อไปปรุงอาหาร
เวลาเราเข้าป่าไง
ได้รอเขาปากกับเจ้านายอยู่ครับ
โอเคไม่เป็นไรเสียไม่เป็นไรผมคิดว่าไม่เกินฝีมือตำรวจไทยหรอก
อุ้ยเรื่องใหญ่ตอนนี้เป็นระดับชาติไปแล้ว
ฮะ ฮะ
นี่เป็นระดับชาติไปแล้วนะเพราะมันเป็นการสตรีมมิ่งนะ
อ๋อ
มันไม่ใช่ครั้งเล็กๆกันนะตอนเนี้ย
นี่เสี่ยผมไม่อายใคร
ไม่เปิดหน้านะครับเราอยากให้สังคมรับรู้
นอกจาก นอกจากรถเก่งแล้วปกติเด็ก sideline พันกว่าบาทครับเฮีย เสียเสียแรงอ่ะ
ก็ไม่ใช่อย่างนั้น เออครอบครัว
เด็ก sideline ก็พันกว่าบาทเองครับเสี่ยครับ
ตอนนี้โปรโมชั่น
เอาเบอร์ไหมครับเอาไลน์ผมไหมครับ
ตอนมีมีแปดร้อยก็มีมีนบุรีครับ
<laughs>
เราเปิดห้องมีนบุรีแปดร้อยครับ
หยอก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 
ห้องนี้ เอาจริงๆนะนี่ก็แบ่ง